นี่ครับเครื่องเสียงดังดีป่ะครับ นี่รถไถครับ มันอยู่บ่ยาย บ่ แล้วสิมาบางทีก็ถามกูเนี่ยนี่ว่ามันอยู่บ่ยายเห็นไหม ถามยายเหลือ ครับ
โอ้ยบ่ได้เฮาบ่อยากเห็นตัวนี้
ครับผม
เวลามันลงหลายเนาะ
ครับ กำลังแห่ต้นเงินไปวัดป่าครับ ครับมื้อนี้มาเอาบุญครับมื้อนี้เฮ็ดแต่บาปหลายบ่าวเฮ็ดไม่เอาบุญเนี่ย หาแต่ปลาหาแต่ปลาหลาย ครับผมกำลังล่อพระอยู่ครับ เฮ็ดเอาปลาครับไปวัดป่า วัดป่าโคกไม้พัฒนาครับ หมู่10ตำบลโนนกลางครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลครับ เอาบุญเนี่ยจังหน่อยครับมื้อนี้เอาแต่บาปหลาย คุณครับเบิ่งผู้เฒ่าเต้นครับ เบิ่งผู้เฒ่าฟ้อนนะครับคุณ ครับ ผู้เฒ่าฟ้อนในเครื่องเสียงครับ <laughs> ครับ กำลังทาครับช่วงนี้กำลังทา ครับ เบิ่งผู้เฒ่าฟ้อนครับคุณครับ ผู้เฒ่าฟ้อนงามเนี่ยได้ครับคุณ ผู้สาวสาวนี่อายได้ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับปีหนึ่งมีถึงนะครับนี่ ผู้เฒ่าถ้าสิได้ค่ายถ้าสิฟ้อนเนี่ยครับกันเบิดค่ายไปหลายเติบเลยครับนี่ฟ้อนนี่เบียดปีแล้วครับ
หลายรถ
นั่น
หลายหลายแต่คนไปใส่เบิด
<laughs> การระวังรถให้ลูก ครับผม ระวังรถลูก ครับ ครับต้นเงินครับไปถวายครับ บ่ได้นับหรอกครับมีจักบาทบุญเท่าบ่ฮู้กันสิมีจักบาท ยอดเท่าใดก็บ่ฮู้ครับ ต่างคนต่างซอยกันครับ บุญบาทเท่าครับ
กระท่อมใบอยู่แถวนี้มีบ่กระท่อมใบ
ฮะ
แล้วอะไรเนี่ย
นี่แหละครับ พระใหญ่เสียไปถวายครับ พึ่งมากครับพึ่งมากครับพึ่งมาก ครับพึ่งมากครับ ครับเพิ่งที่แล้วครับ ครับ ไปถวายพระใหญ่ครับ ลงลง ครับ ถวายพระใหญ่นะครับเพิ่งที่แล้วครับ ยิ่งใหญ่แน่เยอะครับ ครับโป้ใหญ่ครับ ลุงใหญ่ผมนี่ครับลุงใหญ่ผมเสือขาวนะครับ สาธุนะครับเด้อสาธุเด้อครับสาธุสาธุ สาธุครับ ครับเออที่แหละครับ ครับเป็น น่าจะเป็นยก เป็นยกป่ะครับ เป็นยกป่ะครับหรือเป็นอย่างเป็นยกป่ะครับ ครับเป็นยกครับ เป็นยกครับเป็นยกเป็นยกเป็น พระพุทธรูป ปางสมาธิป่ะครับ สมาธิป่ะครับ สมาธิครับเป็นยกครับ ครับผมจะมาถอดถวายครับ วัดป่าเฮาครับเอา สายบุญก็สิมากอยู่หรอครับ ครับไปครับ เดินทางครับเดินทางเดินทางเดินทาง ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับครับสวัสดีครับ